ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเกม Roblox กับ map ที่มีชื่อว่า Hunty Zombie นะครับซึ่ง วันนี้เราก็จะมา แลกอาวุธ rare กันเพราะว่าผมได้ทำการ ฟาร์มแล้วก็ เก็บเงินจนครบแล้วทั้งหมด1ล้านนะครับก็คือ ไออาวุธ rare เนี่ยในการที่เราจะได้มาก็คือมันจะมีเงื่อนไขก็คือต้องใช้เงินทั้งหมด ในเกม1ล้านนะครับแล้วก็เลเวล10ขึ้นไปนั่นเองซึ่ง รู้สึกตอนที่อัปเดตเข้ามาเนี่ยมันจะมี เวลาให้เราเก็บประมาณ2อาทิตย์นะครับอันนี้ก็ วันที่อัดอยู่ก็คือมันเหลือ9วันแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ก็รีบๆเก็บนะว่าอันนี้มันเป็นอาวุธแรมันจะไม่ ได้สามารถสุ่มได้จากในตู้นะครับผมซึ่ง เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ไอ้เคียวเนี่ยมันจะ โหด สมกับความแรที่เรา ฟาร์มมาหรือเปล่าซึ่งอันนี้ผมก็เพิ่งแบบฟาร์มครบมาเลยนะ ก็เดี๋ยวเราจะมาแลกกัน สดๆเลย แต่ว่าเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นคาตานะก่อน เดี๋ยวมันจะไปทับกับไอ้นี่ โอเคเดี๋ยวผมจะกดแลกมาเลยกัน ป๊าบ เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็พอเราแลกเสร็จแล้วเนี่ย ให้เรามากดดูตรงไอเทมมันก็จะไปอยู่ในกระเป๋าเรานะครับผมซึ่ง ให้เราทำการกดคลิกที่ไอ้รูป เคียวแล้วก็มันจะมีให้เลือกสล็อต ให้เราเลือก มันจะมีอันนี้ก็คืออาวุธที่ผมมีนะ ผมจะเอาไปแทนดาบคาตานะแล้วกัน โอเค เสร็จปุ๊บเนี่ยคาตานะมันก็จะ กลายมาเป็นเคียวแล้วผมนี่ซึ่งบอกเลยว่าอย่างที่เบียว เบียวยังมาพูดเลยเพลงขึ้นเลยทันทีโอ้โห บอกเลยว่า <tsk> เดี๋ยวต้องไปลองดู skill ในเกมแล้วผมก็ยังไม่เคย เห็นเหมือนกัน แต่ว่าเคยเห็นแบบ คนอื่นใช้แบบผ่านๆนะ แต่ว่าเราจะมาลองดูว่ามันจะโหดไหมนะ แต่ก่อนหน้านั้นเดี๋ยวผมจะทำการ ตีบวกให้เคียวเลยแล้วกัน นี่เราจะสุ่มไม่เอาจนอันนี้เลย สีม่วงอันนี้ผมก็ฟาร์ม ไอหินนี่มา30อันไม่รู้จะได้หรือเปล่า โอ้โห โคตรเกลือ ได้อันนี้เหรอ ไม่เอาเราจะหาสีม่วงนะครับ ไม่รู้ว่าเราจะได้ไหม <gasps> โอ้โห มาแต่สีทอง เหลือ5อันสุดท้าย อื้อหือ เรียบร้อยหมด เกลือจัด สีทองไม่มาเลย เศร้า นึกแค่ว่าแบบ โอ้โห นึกว่าจะพอ ไม่พอ เดี๋ยวเราไปดู skill กันในเกมเลยแล้วกันนะครับ นี่ เข้ามาในเกมเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เป็น คลิกซ้ายรัวๆ ตี 3 1 2 3 4 รู้สึกว่ามันจะคล้ายๆดาบใหญ่นะ เพราะว่ามันจะตีแบบว่ารอบตัวเหมือนกัน แต่ว่ามันจะตีเร็วกว่า นี่ เดี๋ยวไปลองดู ป๊าบ ป๊าบ นี่ โอเค ตีรอบตัวนะ ชอบ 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 เพราะว่าผมชอบแบบ ชอบใช้ดาบใหญ่ เพราะว่ามันตีรอบตัวนี่แหละ ตีธรรมดา โอเค เดี๋ยวเรามาลองดู skill Z โห โห แล้วมันไกลด้วยนะ มันแบบมันพุ่งไปไกลแล้วพุ่งนานด้วย เฮ้ย ใช้ได้อยู่นะ เดี๋ยวเรามาลองดู skill X โอ้โห ตีกวาดรอบตัวแล้วก็มี damage พุ่งไปด้านหน้า ถ้ามองไม่ผิดเมื่อกี้ เดี๋ยวเก็บ skill ก่อน ต่อ เดี๋ยวลอง skill C กัน อุ้ย skill C มันคล้ายๆไอ้นี่เลยอะ skill C มันคล้ายๆ skill X เลยนะ เนี่ย อ๋อ มันกวาดแบบตีกวาดอะ โอ้โห skill นี้แม่งแบบ แม่งพุ่งไปข้างหน้าแล้วแม่งพุ่งไกลมากอะ ดู โคตรไกล โอ้ย ไม่โดนนะ <laughs> ฟันไม่โดน ตายที โอเค เดี๋ยวลอง skill C กันอีกรอบ ผมไม่แน่ใจ โอ้โห เอาไว้แบบเคลียร์มอนแบบเป็นกลุ่มได้อะ อันนี้ก็ ก็ ดู โอ้โห แบบ skill นี้แบบโคตรโกง แม่งพุ่งกวาดแบบว่าโคตรไกล ตีธรรมดาก็ตีรอบตัวด้วย นี่ ลอง skill C อีกรอบหนึ่ง โอ้โห ลากมอนแล้วก็เอามา รวมกันได้ เดี๋ยวนี้ ก่อนมันเยอะเกิน นัวโคตรนัว มีหนูด้วย โคตรนัว โอ้ย กูตี อุ้ยมันตีกว้างมากเลยนะ skill มันแบบกว้างมากอะไอเคียวอะ ประเด็นคือมันโคตรเท่ นี่ฟัน มันฟันเร็วกว่าดาบมันฟันเร็วกว่าดาบใหญ่ ถ้าแบบ ถ้าตีบวกได้ไอตัวไอสีม่วงน่าจะดีกว่านี้ น่าจะแรงขึ้น ตีเร็วแล้วก็ตีแรงด้วยน่าจะดี เฮ้ยผมชอบอยู่นะเคียวอ่ะมันแบบ เนี่ย โหดู skill X skill X มันพุ่งไปข้างหน้าเหมือนไอ้นั่นเลยอะเหมือน skill ดาบซามูไรอะ skill X อะ แล้วก็ skill C แบบ โหมันแบบ โคตรแรง skill มันโคตรแรงโคตรเวอร์อะ เดี๋ยว รอบอสมาเดี๋ยวแชร์ ulti อุ้ยบอสมัน bug อ่ะเออใช่ map สคูลบอสมัน bug ไม่ยอมโผล่ออกมา เดี๋ยวเราจะกด skill ulti ดูนะครับว่าเป็นยังไง เชด โคตรเท่ อ้าว โดนนะตีโดนนะแต่บอสมันไม่ขึ้นมา บอสไม่ยอมขึ้นมา เกมดีคุณภาพดี โอ้โหจบละ โอเคก็ เป็นไงบ้างครับสำหรับเคียว ผมว่าสำหรับผมว่ามันก็ แรงอยู่นะเอาเรื่องอยู่ ตีธรรมดาเป็นวงกว้างแล้วก็มี skill แบบตีไกลคล้ายๆซามูไรได้โอ้โหของดีจัด แล้วก็เท่ได้โอ้โหแบบ ใครเคยดูโซอิเตอร์เนี่ยแบบโคตรเท่ เฮ้ยผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเคียวโซอิเตอร์เปล่านะไม่แน่ใจ แต่ว่ามันเท่อะเห็นแล้วแบบใครเคยดูโซอิเตอร์แบบ ยมทูตอะเบียวเคียวยมทูตเลยอะ <laughs> โคตรเท่โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ไว้แต่เพียงเท่านี้ เอ้ยมันมี Code ใหม่ด้วยเดี๋ยวแปะ Code ใหม่ไว้ให้ข้างล่าง ได้เงิน 50,000 โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ